มันแมนคือเขาว่าอยู่บ่เอ้ย
เมื่อนั้นไปย่างตลาด เลียบด่วนรามอินทราเขาว่าจังไหนก่อ
บ่รู้เด้อ
เขาว่าจังไหน
โอ้อันแดนเซอร์เขาไปย่างตลาด
เออเขาว่าจังไหน
บัดเนียนข่อยก็ย่างออกก่อน
เออ
บัดนี้แดนเซอร์เขาก็อยู่ข้างหลังบัดนี้เขาบ่หัวมานํกัน
เออ
เขาก็ว่าบักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ
เออ
ตะกี้มันดังอยู่
อ่า
คู่มือนี่มันเศร้าดังแล้ว
มันเป็นอย่างคือเศร้าดัง
มันได้เมียเท้า
ป้าเธอ
เออ
เท่ากับสิเป็นหยังเท่ากับมีหี โย
บ่เท่าละสวยอยู่งามอยู่แม่น้ำนางลีตา
งามอยู่บ่พ่อ
งามอยู่
คันแม่งามอีหลีหอมแม่เบิ่งติล่ะ
โอ้ย บ่ได้ดอก
เป็นหยังพ่อ
ต้องสิมันสิได้เสียค่าสินไหม
<laughs> เบ้าคักเบ้าแน่จะแม่นโพจะแม่นโพกันยังว่าขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ